ต้องบอกว่าตอนนี้การทำธุรกิจอาหาร Delivery อะค่ะมันคือทางรอด <laughs> มันคือทางรอดเพราะว่าตั้งแต่โควิดมาค่ะคือพฤติกรรมของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปเหมือนกับว่ามันทำให้พฤติกรรมเราแบบเปลี่ยนไปโดยแบบไม่รู้ตัวเหมือนคำที่เขาบอกว่าแบบ new norm new normal ก็จริงนะคะเพราะว่าตอนนี้เวลาคนจะกดสั่งจากแอปเนี่ยคือหนึ่งมันสะดวกมันไม่ต้องแบบเดินทางมันไม่ต้องแบบฝ่ารถติดไม่ต้องรอคิวนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันไม่มีแล้วคนก็ยัง enjoy กับการไปทานอาหารนอกบ้านอยากได้ประสบการณ์แต่ในวันหนึ่งอย่างน้อยมันต้องมีหนึ่งมื้อที่กดสั่งจากแอปพลิเคชันแบบ Food Delivery อะค่ะซอสคิดว่าแบบยังไงมันก็คือทางรอดส่วนในเรื่องของความคุ้มค่าในการโดนหัก GP เนี่ยซอสคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการมองธุรกิจของเราแบบ business model เราเป็นแบบไหนยกตัวอย่างนะคะว่ากรณีที่ไม่มีหน้าร้านเลยแล้วแบบเราใช้บ้านในการทำเนาะ ก็คือ1ต้นทุนค่าเช่าเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์หรือบางทีแบบน้อยมากหรือแบบต้นทุนในการของการทำการตลาดอย่างเงี้ยในแอปอะเขามีกลุ่มลูกค้าที่จะเป็นลูกค้าของเราอยู่แล้วดังนั้นสัดส่วนต้นทุนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าหรือการทำการตลาด GP มันถูกถัวเฉลี่ยไปอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องมาบริหารในเรื่องของต้นทุนซึ่งตรงนี้สำคัญมากคือบางคนคิดว่าแบบเฮ้ยพรุ่งนี้อยากเปิดร้านส้มตำสมัครในแอปเปิดเลยและคิดว่าต้องปังแน่นอนไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะแบบยืนยัน 1,000% เพราะว่า เคยทำมาแล้วเคยทดลองว่าเอ๊ะลองเปิดอีกแบรนด์นึงโดยไม่ทำ marketing ปรากฏว่ามีออเดอร์แค่แบบวันละประมาณ 500-600 อะค่ะซึ่งแบบ มันไม่คุ้มแน่นอนในการที่จะแบบมาเปิดแบบนี้นะคะ